สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ผมดรชาลอนะ วันนี้ผมอยู่ที่ foodland นะฮะ มา พาลูกชายมา relax มาท่องเที่ยว ทานอาหารแล้วก็ ฟัง ดนตรีไปเพลินๆนะครับ บรรยากาศก็เริ่มที่จะ <coughs> เมฆเริ่มพระอาทิตย์กำลังตกแล้วนะครับ บรรยากาศก็โอเค ตอนนี้เรากับข้าวอยู่นะฮะแต่ว่าลูกนี่ลงกันข้างล่างแล้ว บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ทำงานลุล่วงไปสองชิ้น นะครับใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งวัน ในการเขียนคำให้การก็ เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> นะเพราะว่ามันเป็นวิชาชีพทางกฎหมายก็ สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยแต่บรรยากาศโอเคนะฮะข้างหลัง นะว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะฮะ
ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับคุณพ่อ ก็จะให้ท่านดูบรรยากาศที่ foodland นะฮะซึ่ง มีอาหารขาย หลากหลายชนิดเช่นเดียวกันนะครับท่านใดมีโอกาสแวะผ่าน ก็สามารถที่จะ เข้ามาชมบรรยากาศภายในได้นะฮะหรือท่านใดที่จะค้าขายนะฮะ ก็มีการเปิดให้เช่า จอง ส่วนบริเวณที่ ขายอาหารเช่นเดียวกันนะครับ
จะไปซื้อน้ำก่อนไหม
ผมเห็นป้ายนะฮะ
มาเล่นก่อนนะเล่นก่อน
ราคาค่าเช่านะฮะวันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับที่
หนูไม่เล่น
foodland นะครับเพราะ ถือว่าเป็นจุดใหม่ที่ น่าสนใจ บรรยากาศ ร่มรื่นและก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ เยอะเช่นเดียวกันนะครับอาหารมีให้เลือกหลากหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีลาน ให้กับทางด้านของเด็กๆนั้น ได้มีกิจกรรมนะครับทานอาหารฟังเพลงแล้วก็เด็กก็ เล่นไปตาม วิถีทางของเด็กนะฮะท่านใดมีโอกาสแวะผ่านก็สามารถที่จะเข้ามา เที่ยวซื้อ ชิมช็อปใช้ที่ foodland ได้นะครับบรรยากาศก็นะเป็น แบบครอบครัวนะไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่จะมีเหตุ นะ เหตุทะเลาะวิวาทไม่มีนะฮะเพราะเป็นบรรยากาศแบบครอบครัวมาทานกันนะครับ ส่วนลูกชายผมนะน้องปราดเอก็ วันนี้นี่ร่าเริงสนุกสนานนะครับหลังจากที่ คุณพ่อนั้นติดภารกิจเรื่องของการงาน ในคดีความทางกฎหมายเยอะ วันนี้ ช่วงเย็นก็เลยมีโอกาสพาเขามานะผ่อนคลายคุณพ่อก็จะได้ผ่อนคลายด้วยเพราะงานเยอะจริงๆนะครับอ่ะ ถ้าได้มีโอกาสนะครับแวะเข้ามาเลยนะครับที่ foodland ครับ
วันนี้น้องปลัดทานข้าว นะกับปลาแซลมอน
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเสานะฮะ หมดเมื่อนี้
เสาไว้ทำอะไรครับ
ข้าวกล่องร้อยยี่สิบเก้าบาท
เสาไว้ทำอะไรครับ
น้องปลัด
พ่อ
ไว้ค้ำสิครับ ไว้ค้ำเนี่ยเนี่ยนะ
ทำมาให้
เอ อ
ไม่ให้
อ่ะ ทานไปทานไปทานไป
ให้ข้าวกระเด็นเหรอ
อือฮึ
ข้าวกระเด็นไปถึงนู่นแล้วก็
อ่ะโอเค นะครับ ให้เขาทานก่อน
เพื่อนผม
นี่คนเดียวร้อย ยี่สิบเก้าบาทพ่อทานยี่พ่อทานยี่สิบบาท แม่โอเค
ชาลอชา ดรชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ดรชาลอชา ชาลอชา ดรชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคย